เอาลาก ลากมา ลากมา ฮึด โอ้ เต่าหวังตุง เอาทุงแบกคนหาญอดทน ธงหงยม แม่เอ้ย แม่เอ้ย แม่ อะไรคะ อะไร โอ้ มาบอกข่อยเปิดโทรทัศน์ก่อนนะพี่น้องเจ้าเบิ่ง <laughs> เดี๋ยวแม่ต้องเชื่อมอินเทอร์เน็ตเข้าก่อน ทีนี้โทรศัพท์แม่อยู่ไหนเนี่ย จวงนอน จวงนอน จวงนอนหลับ อย่าไปกวนนะ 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 จวงนะ ใครอยู่ไหน น้องเพชรอยู่ไหน น้องเพชร น้องเพชร น้องเพชรอยู่ไหน จ๊ะ เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยค่ะ
เห็นไปนั่งต่ำไหม
เห็นบิดกลางออกมา
จะไปเอาเหรียญมาแต่ไสแหม่ เก็บปั๊บเก็บเก็บ นี่ นี่เอาหยัง
แบกค่ะ
อะไรอ่ะ อ้ากัน อ๋อ นม ไปเก็บกิน เขาว่าเป็นเหรียญบาท นี่
ปิดประตูให้หน่อยย่าจ๋า โอ้อยู่
มา พี่พลอย มาพี่ มานี่พี่พลอย
จ้า สวย โอ้ย สวย ของใครลูก ของใคร โอ้ อันนี้หนูทำหล่นเสียเมื่อคืนบวมเลย
แม่จะพาหลานไปอยู่ฝุ่นเลย จะตั้งไว้นี่ คอยจะไปซักต่อ
มา มา มาพี่ มาพี่ มา มาพี่ โอ้ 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 เต่าลงมา เต่าลงมา ขี่เต่า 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 ขี่เต่ามันป๊าด เต่าจังไหนทำไมตัวใหญ่แท้ ป๊าด เอาขี่ ขี่ โอ้ เอา ดึง ดึงก็ได้ ดึง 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 ดึงก็ได้ ดึง ดึง
มันจะไม่ได้ไม่หนักนะคะ เดี๋ยวยายเอาสายขึ้นก่อน อ๋อ เดี๋ยวยายใส่ให้ลูก อันนี้มันหลวม มันหลวม ยายก็ดึงเข้าให้ไง เนี่ย ดึงเข้าให้นะ ฮึบ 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 ติ้ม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 อ๋อได้แล้วเหรอ อ๋อมันหลวมไปเดี๋ยวเอาเข้าอีกเข้าอีกเข้าอีกก่อนนึงเข้าอีกหน่อยนึง เข้าอีกหน่อยนึงนะ เอาเปล่าเปล่าอ๋อได้แล้วลูกอ่ะได้แล้วได้แล้วอ่ะ ได้แล้ว ดิงดิงดิงอะไรดิงดิง อันนี้ของน้องลูกอันนี้ของน้องเพชรนะให้ยายใส่ให้นะคะ อุ้ยหนูจ๋า อุ้ยหนูจ๋า
ใส่ไม่ดี
ไปโรงเรียนแล้วนะย่านะ ไปโรงเรียนแล้วค่ะ
แม่มีตะเล็บอยู่ใส่
ตะเล็บอยู่ในกระเป๋าหนู
อันนั้นมันเป็นเล็บสีแล้วไปเกี่ยวตาไหลไป เป็นเอา